ข้อ8โอ้ ไปเร็วหน่อยแล้วกันนะ เมื่อกี้เรามีแผ่นตัวนำหนึ่งแผ่น เรารู้แล้วว่าสนามไฟฟ้าจากแผ่นตัวนำ ที่มีประจุเป็นบวกซิกมาเนี่ย E มีค่าเท่ากับซิกมาส่วน2เอปซิลอน0นั้นคำถามคือถ้าเรามีแผ่นตัวนำสองแผ่นวางขนานกัน นะครับ อันหนึงเป็นประจุบวก อีกอันหนึงเป็นประจุลบ คุณเห็นว่าประจุบวกก็จะให้สนามบวกแบบนี้ ไปทั้งสองทิศทางมีขนาดเท่ากันเนาะผมให้เป็น E บวก ประจุลบแผ่นประจุลบ ก็จะให้สนาม แบบนี้ ถูกไหมเพราะเป็นประจุลบ สนามพุ่งเข้า ความหนาแน่นประจุซิกมาเท่ากันนั้นคุณเห็นว่าขนาดนะเฉพาะขนาด ของสนามไฟฟ้า <coughs> จากประจุบวกและประจุลบขนาดเท่ากันถูกไหม ไม่ขึ้นกับระยะทางด้วย ถูกไหม เพราะ E เท่ากับอะไร E เท่ากับ ซิกมาส่วน2เอปซิลอน0อ่ะใส่ไปด้วยเลยก็ได้เท่ากับซิกมาส่วน2เอปซิลอน0นั้นคุณเห็นว่า บริเวณที่1บริเวณนี้ E บวก บวกกับ E ลบได้อะไร ขนาดเท่ากันทิศทางตรงกันข้าม รวมกันกลายเป็น 0บริเวณนี้ล่ะ E บวกบวกกับ E ลบ เหมือนกันขนาดเท่ากันทิศทางตรงกันข้ามรวมกันกลายเป็น0ตรงกลางล่ะ อันหนึ่งคือซิกมาส่วน2เอปซิลอน0อีกอันหนึ่งก็คือซิกมาส่วน2เอปซิลอน0ทิศทางเป็นไง ทิศทางอันเดียวกันเนาะ ทิศทางเดียวกัน ดังนั้นผลลัพธ์ E นะ ระหว่างแผ่นตัวนำ ก็จะได้ มีค่าเท่ากับซิกมาส่วนเอปซิลอน0มีทิศ จากประจุบวกไปหาประจุลบ เนาะจากแผ่นประจุบวกไปหาแผ่นประจุลบ โอเคไหม เห็นไหม ไปต่อนะ วิดีโอก็มีเดี๋ยวมันเสียเวลาเดี๋ยวไม่ ไปต่อ คำนวณหา ความจุของแผ่นตัวนำ คู่ขนานนะครับที่มีพื้นที่ A วางห่างกัน D นะครับมีค่า สภาพยอมเท่านี้นะครับให้ประจุเท่านี้ หายไง จากข้อ8เนี่ยเรารู้ว่า E เท่ากับซิกมาส่วนเอปซิลอน0ถูกไหม แล้วก็ ถ้าเราก็ให้ ซิกมาเท่ากับ Q ส่วน A เมื่อ Q คือประจุทั้งหมด A คือพื้นที่ นะแล้วก็จากนิยาม ความสัมพันธ์ระหว่างสนามไฟฟ้าและศักย์ไฟฟ้าเราได้ว่า E เท่ากับ V ส่วน D เมื่อ D คือระยะห่างระหว่างแผ่นตัวนำ ใช่ไหมนั้นเราเห็นว่า เราก็จะได้ E เท่ากับ ซิกมาส่วน เอปซิลอน0เท่ากับ Q ส่วน เอปซิลอน0 A นะแล้วเราก็แทน E เท่ากับ V ส่วน D เข้าไป ใช่ไหม นั้นเราจะได้อะไรครับเราได้ว่าความต่างศักย์ระหว่างแผ่นตัวนำ ก็จะมีค่าเท่ากับ Q ใหญ่ D เล็ก ส่วนด้วย epsilon 0 A โอเคไหมตามทันนะ ต้องซูมแล้ว พื้นที่ไม่พอ พอไม่นานผมเขียนตัวใหญ่ จากนิยามของตัวเก็บประจุ C เท่ากับอะไรครับ C เท่ากับ Q ส่วน V ดังนั้นเราได้ C มีค่าเท่ากับ Q ใหญ่หารด้วย QD ส่วน epsilon 0 A ใช่ไหม Q ตัด Q ดังนั้นเราได้ C เท่ากับอะไรครับ epsilon 0 A หารด้วย D ที่ท่องมาทั้งชีวิตอะ ใช่ไหม นั้น อันนี้คือสิ่งที่เมื่อกี้ผมบอกไปในข้อไหนจำไม่ได้คุณจำได้ไหม ที่บอกว่าปริมาณประจุขึ้นกับอะไร เห็นว่าค่าความจุไฟฟ้าของตัวเก็บประจุเนี่ยขึ้นอยู่กับ A คือ พื้นที่แผ่นตัวนำ D คือ ระยะห่างระหว่างแผ่นตัวนำ ดังนั้นถ้าคุณจินตนาการว่า ไอ้นี่คืออะไร ไอ้นี่ก็คือกล่องสี่เหลี่ยมนั่นเองหนึ่งใบใช่ไหม มีพื้นที่ตรงนี้ A มีระยะห่างตรงนี้ D ใช่ไหมความจุ ก็ขึ้นอยู่กับขนาดของไอ้กล่องนี่แหละ ถูกไหมแค่นั้นเอง ความจุขึ้นอยู่กับรูปร่างมันนะ ใช่ไหมเพราะ epsilon 0คือค่าคงตัวถูกไหมครับ epsilon 0เนี่ยเป็นค่าคงตัว ข้อ10สร้างตัวเก็บประจุให้มีค่าความจุเท่านี้1ฟาราดห่างกัน1เซน1มิลลิเมตรพื้นที่หน้าตัดต้องมีค่าไหลก็จาก C เท่ากับ epsilon 0 A ส่วน D อันนี้เราพิสูจน์มาแล้วเนาะดังนั้นเราก็ได้ A เท่ากับเท่าไหร่ครับ C D ส่วน epsilon 0เราก็แทนค่าไปเลย C คือ1ฟาราด D คือ10กำลังลบ3เมตร epsilon 0คือ 8.85 คูณ10กำลังลบ12อะไรเอ่ยคูลอมกำลัง2ต่อนิวตันเมตรกำลัง2นะกดเครื่องคิดเลขมาคุณจะได้ A เท่ากับ 1.13 คูณ10กำลัง8เมตรกำลัง2พื้นที่อะไร ประมาณ100ตารางกิโลเมตร ใช่ไหม1กิโลเมตรคือ 1,000 เมตรนะ นั้น1ตารางกิโลเมตรคือ10กำลัง6ใช่ไหมอันนี้คือ 1.13 ใช่ไหมเอาใหม่ผมเขียนไม่สวยเอาใหม่ 1.13 คูณ10กำลัง8นะก็คือ113ตารางกิโลเมตร เป็นไง คุณอยากได้ตัวเก็บจุ1ฟาราดที่เมื่อกี้ผมบอกจำได้ยังว่าทำไมผมบอกว่า1ฟาราดมหาศาลไง ถ้าคุณเอาแผ่นตัวนำห่างกัน1มิลลิเมตรคุณต้องทำพื้นที่ตารางกิโลเมตรเนี่ย ใช่ไหม พันรอบบ้านเนี่ยพันรอบตึกนี้ได้ไม่รู้กี่รอบ ข้อต่อไปตัวเก็บประจุแบบแผ่นตัวนำคู่ขนานมีไดเล็กตริกเป็นอากาศนะครับมีพื้นที่เท่านี้ระยะห่างเท่านี้หาค่าความจุก็ ทำตามไปนะ C เท่ากับ epsilon 0 A ส่วน D คุณก็แทนค่าไป epsilon 0 คือ 8.85 คูณ 10 กำลัง 12 เขียนไปให้จำนะเขียนไปให้จำ คูลอมกำลัง2ต่อนิวตัน เมตรกำลัง2 A คือ2คูณ10กำลังลบ4ตารางเมตร เขียนเบียดไปหน่อยโทษที D คือ1คูณ10กำลัง ลบ3เมตร ที่เหลือกดเครื่องคิดเลขเอาเองเนาะ ไปนะ ข้อต่อไปถามว่าถ้าเกิดคีย์บอร์ดของเรานะประกอบด้วยตัวเก็บประจุรู้จักคีย์บอร์ดไหม <coughs> ไม่รู้จักกันเนาะอย่างนี้จอสัมผัสแต่จริงก็ใช้หลักการเดียวกันนะ จอสัมผัสก็หลักการเดียวกับคีย์บอร์ดนะ อ๋อแต่ก็ไม่เชิงเพราะว่าหน้าจอสัมผัสจะมีแบบเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็น capacitive type กับ resistive type ก็คือเป็นตัวเก็บประจุกับเป็นตัวต้านทานแต่ผมเข้าใจว่าตัวเก็บจอส่วนใหญ่เป็นตัวเก็บประจุเพราะว่าคุณอยากว่าบางทีคุณไม่จำเป็นต้องเอานิ้วแตะเลยนะคุณแค่เอานิ้วไปใกล้ๆบางทีถ้าเกิดคุณตั้งค่าจอให้ไวมากอ่ะ คุณแค่เอามือไปใกล้มันก็แตะแล้ว นะ แต่ถ้าเกิดคุณต้องแตะกดลงไปอันนั้นคือแบบว่ามันเป็นความต้านทาน นะแต่ถ้าเป็นสมัยโบราณก็คือประมาณนี้แหละพอคุณกดปุ่มลงไปสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ ไอ้แผ่นตัวนำอันนี้ก็จะขยับ นะจากเดิมอยู่ตรงนี้ก็จะขยับมาตรงนี้ ถูกไหมอะไรเปลี่ยนครับ ระยะห่างเปลี่ยนถูกไหม ถามว่าระยะห่างลดลงความจุเพิ่มขึ้นหรือลดลง ถามแค่นี้ C เท่ากับ epsilon 0 A ส่วน D ถ้า D ลด C ต้อง เพิ่มถูกต้อง ต่อไปเป็น สมการนะครับ ก็โดยหลักสำคัญวงจรที่ต่ออนุกรมกัน สมบัติของตัวเก็บประจุเป็นแบบนี้ เมื่อมันต่ออนุกรมกันคุณจินตนาการอย่างนี้แล้วกันนะจะได้จำได้ง่ายๆถ้ากระแสไฟฟ้ามันต้องไหลไปเนี่ยก็คืออะไรครับ ก็คือประจุเคลื่อนที่แต่จริงๆประจุไม่ได้เคลื่อนที่ข้ามตัวเก็บประจุนะครับ มันเกิดแค่การเหนี่ยวนำ เพราะว่าตรงกลางระหว่างตัวเก็บประจุมันคือ ฉนวน ถูกไหมมันคือฉนวนนั้นประจุไม่ได้กระโดดข้ามไม่ได้กระโดดจากแผ่นนี้ไปแผ่นนี้เวลาคุณต่อความต่างศักย์ตรงนี้ก็จะเหมือนมีประจุบวก พอมีประจุบวกแล้วมีฉนวนขั้นกลางมันจะเกิดอะไรครับ มันก็จะเหนี่ยวนำให้ตรงนี้กลายเป็นประจุลบ แต่ถามว่าประจุลบตรงนี้มาจากไหน เดิมตรงนี้ คือตัวนำหนึ่งตัวถูกไหม คุณมีลวดคุณมีแผ่นตัวนำของตัวเก็บประจุ อยู่แบบนี้เป็นตัวนำหนึ่งแผ่นเลย มันต่อติดกันหมดเป็นตัวนำชุดเดียวเมื่อคุณเหนี่ยวนำตรงนี้มาเป็นประจุลบจะเกิดอะไรขึ้น มันก็จะ ผลักให้ด้านตรงข้ามกลายเป็นประจุบวก ในขนาดที่เท่ากันเนาะดังนั้นถ้าเกิดตรงนี้คุณใส่ไป บวก Q ตรงนี้ก็จะเกิด ลบ Q ตรงนี้ก็จะกลายเป็นบวก Q ตรงนี้ก็จะกลายเป็น ลบ Q ปริมาณที่เท่ากันทั้งหมดดังนั้นสำคัญที่สุดกรณีอนุกรมกัน ประจุ เท่ากัน บนตัวเก็บประจุทุกตัว ปริมาณประจุเท่ากัน จำไว้นะเมื่อต่ออนุกรมกันประจุเท่ากัน สิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการหาวงจรสมมูลว่า เปรียบเสมือนกับคุณมี ตัวเก็บประจุอีกหนึ่งตัว เป็น C ถามว่า C เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ สัมพันธ์กับ C1 และ C2 เนี่ย แค่นี้เองนะครับ จากนิยามนะ C เท่ากับ Q ส่วน V นั้นเราจะได้ว่า V เท่ากับ Q ส่วน C นะครับ เรารู้ว่ามันต่ออนุกรมกัน Q1 เท่ากับ Q2 เท่ากับ Q ใดๆ ก็คือ Q เป็นตัวเก็บประจุ V จะมีค่าเท่ากับ V1 บวก V2 นะเพราะมันต่ออนุกรมกันเนาะ ความต่างศักย์หรือถ้าเขียนให้ตรงกับตามรูปก็คือเดลต้า V เท่ากับเดลต้า V1 บวกเดลต้า V2 เขียนให้ตรงกันในรูปแล้วกันจะได้ไม่งง ดังนั้นคุณได้เลยครับ คุณได้ V ก็คือ Q ส่วน C รวม เท่ากับ Q1 ส่วน C1 บวก Q2 ส่วน C2 แต่เรารู้ว่า อันนี้เท่ากันหมด ถูกไหม ดังนั้นคุณจะได้1ส่วน C อนุกรม เท่ากับ1ส่วน C 1บวก1ส่วน C 2อันนี้คือที่เราพิสูจน์มานะโอเคไหมถ้าคุณมี3ตัว คุณมี3ตัว คุณก็บวกไปเรื่อยๆ ไปจนถึง1ส่วน Cn 3 4 5 6 7 8 9 10ก็1ส่วน C 1ส่วน C บวกไปเรื่อย อนุกรมกัน โอเคไหมไปต่อนะ กรณีขนานอะไรเท่ากัน เมื่อมันขนานกัน สิ่งที่เท่ากันคือ ความต่างศักย์เช่นเดิม เราสิ่งที่เราต้องการทำคือเราอยากรู้ว่าถ้าเราเขียนวงจรสมมูลของมัน ให้อยู่ในรูปของแหล่งจ่ายอันหนึ่งกับตัวเก็บประจุหนึ่งตัว C ตัวเนี้ยจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเรามองว่าตรงนี้มีประจุบวก Q1 ตรงนี้ประจุลบ Q1 ตรงนี้ประจุบวก Q2 ประจุลบ Q2 ถามว่า Q1 กับ Q2 จะเป็นต้องเท่ากันไหม ไม่จำเป็นแล้วเนอะมันอยู่คนละตัวนำแล้วนะ มันต่อถึงกันก็จริงแต่ว่ามันเป็นตัวนำทั้งหมดแต่สิ่งที่คุณได้คืออะไรครับ ถ้าคุณมองซีกนี้ทั้งซีก เทียบเข้ากับแผ่นตัวนำอันนี้หนึ่งแผ่น มองซีกนี้ทั้งซีก เท่ากับแผ่นตัวนำตัวนี้อีกหนึ่งแผ่น ถูกไหมดังนั้นคุณจะได้ว่า Q รวมเท่ากับ Q1 บวก Q2 Q รวมในนี้ก็คือ Q บนตัวเก็บประจุขนาน ปริมาณประจุบนตัวเก็บประจุที่คุณต่อขนานกันน่ะ ที่คุณสร้างขึ้นมาเนี่ย นะ ปริมาณประจุรวมเท่ากับปริมาณประจุบนตัวเก็บประจุแต่ละตัวรวมกัน นะครับ เหมือนเดิมจากนิยามของ ตัวเก็บประจุใช่ไหมฮะ จากนิยามตัวเก็บประจุคุณมี C เท่ากับ Q ส่วน V คุณก็สามารถเขียนสมการเป็น Q เท่ากับ C คูณ V ดังนั้น เมื่อคุณมี Q ขนานเนี่ย เท่ากับ Q1 บวก Q2 จริงถ้าเขียนให้กรณีทั่วไปก็คือไปเรื่อยๆเนาะ คุณก็จะได้ Q เท่ากับ C V บวก เอ้ยตัวที เท่ากับ C1 V1 บวก C2 V2 บวกไปเรื่อยๆแต่อะไรครับอะไรเท่ากัน เวลาต่อขนาด V V V เท่ากัน V เท่ากันดึงตัวร่วมออกมาตัดกันได้หมดถูกไหม ใช่ไหม นั้นคุณก็จะได้ กรณีต่อขนานน่ะ ก็จะมีค่าเท่ากับ C1 บวก C2 บวกไปเรื่อยๆ โอเคไหม ถ้าเรามีตัวเก็บประจุข้อ14บอกถ้าเรามีตัวเก็บประจุที่เหมือนกัน2ตัวอยากให้ค่าความจุน้อยที่สุดควรเอามาทำแบบไหน ถ้าคุณต่อขนาน นะครับคุณมี C1 เท่ากับ C2 นะเขาบอกว่าเหมือนกัน งั้นถ้าคุณต่อขนาน ก็เท่ากับ C1 บวก C2 นั้น C เท่ากับ C ขนานก็เท่ากับ 2C นะถ้าคุณต่ออนุกรม เท่ากับ1ส่วน C1 บวก1ส่วน C2 นะฮะนั้นคุณได้ C อนุกรม มีค่าเท่ากับ C1 คูณ C2 หารด้วย C1 บวก C2 ถูกไหม นี่ผมกลับเศษส่วนเลยนะจะได้ไม่งง มันก็คือ อะไรครับ C กำลังสองหารด้วย 2C ใช่ไหม ก็เท่ากับ C ส่วน2ดังนั้นทำแบบไหน C ถึงจะลดลง ต้องมาต่ออนุกรมกันโอเคไหม ง่ายๆเลย ตัวเก็บประจุต่ออนุกรมกันความจุลดลงต่อขนานกันความจุเพิ่มขึ้น พอนึกย้อนกลับไปภาพนี้ก็ได้จริงๆแล้วถ้านึกภาพนี้ง่ายสุด คุณมีตัวเก็บประจุ เขียนที่ใหม่ก็ได้คุณมีตัวเก็บประจุถ้าคุณต่อขนานกัน ก็คืออะไรครับ ก็คือคุณเพิ่มพื้นที่แผ่นตัวนำถูกไหม ถ้านึกง่ายๆก็คือคุณเพิ่มพื้นที่แผ่นตัวนำ แผ่นตัวนำพื้นที่เพิ่มขึ้น ความจุไฟฟ้าก็เพิ่มขึ้น แค่นั้นเอง ถูกไหม ข้อนี้ทำยังไงให้หาความจุรวมถ้าทุกตัวตัวเก็บจุเท่ากัน วิธีการก็คือ นะสมมติให้นี้1อันนี้2อันนี้3คุณก็เห็นว่า C1 เท่ากับ C C2 เท่ากับเท่าไหร่ครับ C2 ก็คือ C 2ตัวอนุกรมกัน ถูกไหม C2 ก็คือ อะไรครับ C คูณ C หารด้วย C บวก C เท่ากับ C ส่วน2 C3 ก็คือ C คูณ C คูณ C หารด้วย อะไรครับ ไม่ใช่เลยมันต้องเป็น C คูณ C บวก C คูณ C บวก C คูณ C ประมาณนี้ สุดท้าย ถูกไหมจริงมันต้องเอา มันต้องเป็น3ตัว1ส่วน1ส่วน1ส่วน C 1บวก1ส่วน C 2บวก1ส่วน C 3อะนะมันจะเป็นอย่างนี้ นะ นั่นมันก็กลายเป็น c กำลัง3หารด้วย c กำลัง2 c กำลังโทษที c กำลัง3หารด้วย 3c กำลัง2มันก็คือ1ส่วน 3c ไว้ง่ายไม่ต้องไปจำหรอกจริงๆแล้วผมเขียนให้คุณซับซ้อนเล่น ถ้ามันเท่ากันก็คือคุณมีจำนวนเท่าไหร่ก็คือ1ส่วน n น่ะ2ตัวก็คือ1ส่วน2 3ตัว1ส่วน3 4ตัวก็1ส่วน4 5ตัวก็1ส่วน5ถ้าเท่ากันนะแต่ถ้าไม่เท่ากันก็จะซับซ้อนขึ้น โอเคไหมดังนั้น เอามาบวกกันเอามา อนุขนานกัน C รวม ก็คือ C 1บวก C 2บวก C 3เพราะนี่คือขนานกันดังนั้นคุณก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับ C บวก1ส่วน2 C บวก1ส่วน3 C ก็เท่ากับเท่าไหร่ เท่าไหร่ไม่รู้คิดดูเอง นะ เลขง่ายๆแล้ว อ่ะหมดเวลาแล้วนะที่เหลือเดี๋ยวไปดูวิดีโอเอา